แกะกล่องนี่นี่พี่น้อง เดี๋ยวแอนจะมาพาทุกคนต่อกล่องนะคะ ต่อกล่องสิไปใส่ล่านใส่เสือใส่ผาเนี่ยจักหน่อยนึงค่ะ นี่ อะไรออกมาแล้วค่ะพี่น้องนี่ แล้วแอนจะมาจัดวางเป็นแผ่นเป็นชุดไว้เนาะค่ะเนาะ มาลุยกันค่ะ อันนี้มันจะมีอยู่ 3แผ่นด้วยกันนะคะนี่แอนกับสิมาโอ้2แผ่นค่ะแบบนี้ แบบนี้2นะคะ แยกไปค่ะ มันสิเป็นสุดเป็นสุดไผ่สุดนั่นที่พี่น้องนี่ คล้ายๆกับว่า ปันมูล
De kan inte färg på dem.
แล้วก็อันนี้จะเป็นสันของกล่อง ถ้ามาแบบนี้จะดูค่อนข้างที่สิยากนี่พี่น้องนี่อันแต่ละอันนี่มันจะมีมาเหมือนกันนะคะ เข้ากับแยกไว้นี่สิค่ะ เพื่อความแบบว่าง่ายนี่สินะคะ มันจะเป็นสุดไผ่สุดมั่นโหลดด้วยมือเจ้า คอยแนะนำว่าผู้ใดสิไปซื้อกล้องมือสองนะพี่น้อง ดีที่สุดฉันจะบอกให้ อันนี้แอนเคยต่อแล้วนะคะ แอนถึงรู้ว่าอะไรคืออะไร แต่สำหรับคนที่ไม่เคยต่อสิวุ่นวายจักหน่อยนึงค่ะ จะค่อนข้างที่สิว่าวุ่นนะคะ แต่ว่าแอนน่ะไม่ว้าวุ่นเพราะว่าแอนต่อเป็นค่ะ อันนี้กับอันนี้นี่ เขาจะอยู่คู่กันนะคะ เอากลับไปปันมูนให้เพิ่นเลยค่ะแบบนี้ เอ้า มันคือว่าครบว่าเฟออันนี้ว่าเฟอดัน ฟินบ่ละ
De ska vara i botten.
ดันฟินบ่ละเอ็นน่ะละ อ๋อ
Nej, de ska vara i botten.
นี่ อันนี้มีอันเดียวค่ะ เห็นบ่ขนาดตัวฉันยังลืมนะคะ นี่
De var två små.
มันมีอันนี้ อีหลี ฉันยังลืม ถึงแนะนำว่าอันนี้สิเป็นข้างบน ถึงแนะนำว่าถ้าเป็นของมือสองนะสิดีเลยค่ะ อันนี้นี่สิเป็นขากล้องเห็นไหมคะ สังเกตว่าแต่ละอันมันสิบ่คือกันนี่ค่ะเห็นปะได้มูลผู้ละอันนี่สิเป็น3สั้นเด้อค่ะ เป็น3สั้น แล้วตัวนี้นี่จะค่อนข้างที่จะยากหน่อยนะคะ ตัวนี้ อันนี้ไว้ฝั่งนี้ ทาทางกับสิแขนกับสิขากับสิเกยไปนะคะ แต่มันสิมีตัวนี้เอาเป็นล็อกสั้นค่ะ อันนี้เราก็จะมาจัดการขันเข้านะคะ
Slår in i botten med. Här, den stora i botten med. Skivan.
Han ligger där borta, va?
ตอนนี้ไว้ตรงนั้นก่อนนะนี่ มู่นี่กันหนึ่งนี่ ฉันสิมาจัดการแยกสมบัติค่ะ Kan du ge mig bok kasta bara? บอกให้พ่อใหญ่ถิ่มสมุดมาให้นี่ ก่อนอื่นฉันสิมาแยกน็อตเพราะว่ามันจะง่ายสำหรับเรานะคะ เขาสิมีบอกว่า นี่ค่ะ หน้าแรกนะคะ นี่ หน้าแรกเห็นบ่ มันสิมีน็อตแต่ละตัวนี่บอกค่ะ ว่า เราจะมีอยู่กี่ตัวกี่ตัวนะคะ นี่ แบบนี้เลยค่ะ มาแอนจะมาดูน็อตตัวยาวตัวนี้นะคะ สิมีอยู่แปดตัวค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดตัว แล้วอันนี้จะมี 12 ตัว หนึ่ง เคล็ดลับของการต่อนี่ง่ายๆค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ทำไมมี 10 วะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ๋อ 12 เพื่อนๆอาจจะงงว่าทำไมแอนรู้ว่ามี 11 12 มันเป็นอย่างนี้ค่ะ มาจะขยับไปให้ดูใกล้ๆ นี่ เห็นปะ มันจะเขียนไว้ 8 12 นี่ จังสิ เขาเบิ่งตามรูปภาพค่ะ มาต่อค่ะ เข้าไป นี่นะคะ น็อตของเฮาก็จัดการแบ่งกันไว้แบบนี้ นับไว้แบบนี้เรียบร้อย พร้อมลุยนะคะ นี่ มา เรามาลุยกันค่ะตอนนี้
Vad har du inte med till?
Nu har jag fått igen. Bra, nu har jag fått igen. Jag vet inte nästan hörde. Men jag såg inte så snyggt.
Vad skulle du ta?
ฮะ
Vad skulle du ta gärna?
Det är inte.
Jag kan inte lera dem kanske.
Jag tror inte. เหมือนเดิมค่ะ Jag med skåpmaten.
Inte om det.
หัวฉันก็หายนะคะตอนนี้ ลุกๆโผล่ๆนั่งๆค่ะ ไม่งั้นก็ไม่ได้นะคะ
Många.
จากนั้น นี่โหนี่อย่าลืมเอาตัวน็อตตัวนี้มาใส่นะคะนี่ Så.
แล้วก็ เบื้องตามร่องเลยค่ะ ใส่ตรงนี้นะคะ สวย นะ สวย
Spelar du nu? Ja, så. Jag har ingen bra teknik. Ja, det
นี่ค่ะได้แล้วนะคะหนึ่งลังค่ะหนึ่งกล่องค่ะโอ้ยลืมอันนี้ด้วยค่ะ ลืมที่หูดึงรูดด้วยนะคะ อย่าให้น็อตเหลือนะคะเพิ่นสิเฮ็ดน็อตมาแบบพอดีค่ะแต่ดีพี่น้อง ย่ายเพิ่นน็อตเหลือโดยเด็ดขาดค่ะ
Nu 35 år.
เรียบร้อยแล้วสั้นหนึ่งค่ะ เราได้มาแล้วนะคะ3สั้นค่ะ3กล่องที่จะไปเป็นกล่องให้เราดึงออกดึงเข้าเดี๋ยวทำเสร็จสิฮู้ค่ะว่าหน้าตาเป็นจังไดนะคะ นี่ค่ะ มาถึงตรงนี้นะคะ ฉันค่อนข้างจะลืมค่ะ เดี๋ยวเราเอาหนังสือมาดูกันสักนิดนึงนะคะเนาะ อันนี้จะใส่ตรงไหนวะ
Du har glömt.
อืม
Du ska ha den, vad heter det?
De hoppade
Bitar i de fyra,
Och sen blir det
vad heter det? Ja, en bit i toppen.
Aha, den.
Och sen de andra två där nere.
Nej.
Ja.
Mhm, den.
Den har vi va?
Mm.
Den har vid sidan.
สิไปว่าเขาเฮ็ดน็อตเกินบ่ได้เดะพี่น้อง คันมีน็อตเกินแสดงว่าเจ้าเฮ็ดผิดทันที
Hade du två på den andra med?
อืม ค่ะ Jag får den jättefort.
Så ska du ha de två långa små. De ligger där borta.
ฮะ
Som du la pappret på nu. Ska du ha två.
Den.
Nej, under pappret. Har du två stycken långa.
Vadå? Den?
På golvet.
Den.
Jämte, ja just det. De ska du ha i botten.
Jag vet inte. Så har
Stäng ner den. Så du inte böjer av den.
ฮะ
Så du inte böjer av den.
Sko va?
Ja. Tack.
Nej, det går inte med den heller. Nu jobbigt. Åh. นี่นะ อันนี้นะ Jävla jobbigt. นี่ต้องหมุนมือ สิได้พี่น้อง
Jag har den ligger där.
อัน มันมีหัวเปลี่ยนอยู่ดอก แต่ว่าสาวอุดรขี้คร้านไปหาอันหัวมาเปลี่ยนไขควง Så. จั่งใดบ้างนะแม่ เอา Måste bli fel sidan det ni. Varför? Eller lätt, jo, det är lätt. Det är två, eller? En av varje, en av varje.
Ska de skruvas också, eller?
Ja. Det är likadan, eller?
Nej.
Aha.
Och den ska vara bak där.
Den upp till den.
Nej, det är riktigt. Den är vit där framme, vet du, den som du har.
Mm.
Den är vit och den andra ska inte vara färg på.
Den?
Mm. Åt andra hållet.
Jo.
Det ska inte vara så.
Nej.
Mm. Är det sidan där då?
Men måste ha någon som hjälper mig hålla.
Jag hjälper dig med det då.
Stäng av kameran.
Va?
Mm.
Jag får gå och lägga dit den ändå om du gör rätt. Den ska vara neråt. Och så. Ja, jag skulle skruva dem, ja. Eller? Spika menar jag. Och göra bom bom. Tänk nu på att slå ända ner på plastgrejen. Inte för nära.
เรียบร้อยแล้วนะคะ หนักมากมายเลยค่ะงานนี้นะคะ ก็ว่าไปค่ะก็ไม่ได้หนักเพราะตะใดนะคะ พอทำได้เดี๋ยวมาดูกันนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยไปแล้วนะคะ เบิ่งค่ะ นี่ จะเปิดแบบนี้นะคะ เรียบร้อยพร้อมใส่งานค่ะพี่น้องค่ะ เป็นจังไดคะ สั่นของสาวอุดร นี่ละคันซื้อของใหม่มามันสิยากจังสี่พี่น้องยากน้ำต่อยากน้ำประกอบ ซื้อของมือสองน่ะดีที่สุด นี่ค่ะ ในที่สุดท่านก็ประกอบได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นจังไหนคะ